สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทขอบพระคุณทุกท่านทั้งประเทศไทยจากทุกภาคและต่างประเทศด้วยที่ช้อปปิ้งผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ส่งมาแล้วกว่า หกสิบ จังหวัดทั้งประเทศไทย ถ้าเกิดว่าลืมในจังหวัดที่โพสต์ไปนี้ก็กราบขออภัยนะคะ เพราะว่าดูจากไลน์แล้วก็จำจำเอามานะคะ ขอบพระคุณที่สุดเลยเหนือความคาดหมายของการรับชมคือ ประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้ว ทุกท่านเดินทางมาไม่ได้ ไกด์แพทจึงโพสต์ขายผ่านออนไลน์ที่ช่องนี้ จึงได้รับการตอบรับจากทุกท่านที่ซื้อไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ จังหวัด รวมทั้งจังหวัดที่ซื้อมากที่สุดให้คะแนนจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ ต้องปรบมือรัวๆให้กับจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อำเภอแรกที่ซื้อมา อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมือง อำเภอวัดโบสถ์ แล้วก็อำเภอวังทองค่ะ ขอบคุณจริงๆเลย แสดงว่าทุกท่านเดินทางมาสุรินทร์ไม่ได้ น้องแพทยินดีอำนวยความสะดวกช้อปปิ้งออนไลน์ส่งถึงบ้านท่านเลย แล้วก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นสมาชิกใหม่ค่ะ จากจังหวัดลำปาง บอกว่าชอบผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ก็เลยได้ซื้อผืนนี้แล้วก็ส่งไปแล้ว แต่ว่ารออีกสองผืนหนึ่งกำลังอาบน้ำยาแบบโบราณจะส่งไปให้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และชื่นชอบผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เดินทางมาไม่ได้ไกด์แพทยินดีช่วยเหลือค่ะ